อ่าทักทายท่านประธาน เอ้ยโยนเหรอ เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกันหน่อย
ผมชื่อนายตฏิณนนท์ บวรวงศ์วรรณชื่อเล่นชื่อพอสครับ อายุ สิบหก ปีมาจากจังหวัดนครราชสีมา อยู่โรงเรียนมารีวิทยาครับ
เป็นดรัมเมเยอร์เหรอครับเป็นดรัมเมเยอร์เหรอครับ
ใช่ครับ เป็นดรัมเมเยอร์ของวงดุริยางค์ครับ
เหรอ
อ๋อที่ไหนที่ไหน
ใช่ครับ โคราชครับ
โคราชโรงเรียนอะไร
มารีวิทยาครับ
มันมีกี่ไม้ครับ
มีไม้เดียวครับ
เป็นหนึ่งเดียวของโรงเรียนเลย
แน่นอน
ว้า
อ่า
แล้วหนุ่มดรัมเมเยอร์สนใจที่อยากจะมาบนเวทีแห่งนี้เพราะอะไรครับ
อยากมาโชว์การร้องเพลงแล้วก็อยากเป็นศิลปินครับ ครับผม
ดูมันดูดูอื่นๆนะฮะดูอื่นๆนะฮะดูอื่นๆนะดู เรากินยาคลายเส้นหรือเปล่าเราเราดูมึนๆยังไงไม่รู้เออ
แล้วที่บ้านมีใครสนับสนุนไหมครับ
สนับสนุนทุกคนเลยครับทั้งครอบครัว
อ๋อ
ทั้งครอบครัวอ๋อทั้งบ้านเลย
ครับทั้งบ้านเล่นดนตรีกันหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อเราเล่นอะไร
เล่นทรอมโบนกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเปียโนเบส
เฮ้ยนักดนตรี
แน่นอน
เออก็คุณพ่อเล่นอะไร
คุณพ่อร้องเพลงครับคุณแม่ก็ร้องเพลง
คุณแม่ร้องเพลงมีน้องไหม
มีครับน้องเล่นเปียโนครับ
น้องเล่นเปียโนเออเอาล่ะหนุ่มคนนี้มาจากครอบครัวดนตรีแล้ววันนี้เขาพร้อมนำเสียงดนตรีมาฝากคนไทยทั้งประเทศพอชครับผม
Yeah. You อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินละไว้ หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิด ไป ผิด ไป มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป ฉันมองตัวเธอ ผิดไป